PTZ คืออะไรเหรอครับ
อู่แถวปทุมครับที่ทำรถเฟี้ยวๆอยู่อู่หนึ่งครับ สวัสดีครับผมปิงเทอร์โบซิ่งครับอยู่แถวแถวตลาดไทยปทุมธานีครับถนนสีขาวครับผม
ที่อู่ทำอะไรบ้างครับพี่
โดยรวมแล้วที่อู่ก็รับทำเพิ่มสมรรถนะเครื่องยนต์ครับแล้วก็ซ่อมบำรุงทุกอย่างครับผม แล้วก็มีหลักๆคือเทอร์โบ
จุดเริ่มต้นของการทำอู่ครับพี่
ก็ เริ่มจากทำรถตัวเองก่อนครับ ทำเทอร์โบรถตัวเองก่อนเมื่อในสมัยนั้นยังไม่มีใคร ทำเทอร์โบพวกเทอร์โบแต่งเทอร์โบซิ่งอะไรอย่างนี้มากครับก็เลยเริ่มทำรถตัวเองก่อนเมื่อก่อนนะผมเริ่มจากทำเทอร์โบใช่ไหมพี่แล้วก็เริ่มมาทำรถแข่งมาขับรถแข่งอะไรเงี้ยครับจุดเปลี่ยนจากเป็นนักแข่ง แล้วก็ทำรถแข่งออกมาแทบทุกรุ่นในรถบ้านนะครับ ก็เพื่อจะทดลองในสินค้าของตัวเองคุณภาพของตัวเองและพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นไปครับทำมาแล้วประมาณ10 ปีครับผมด้วยความชอบ เรื่องความเร็วอยู่แล้วครับ
เรียนจบทางไหนมาบ้างครับ
จบทางไหนก็ผมจบกศนม.6
เป้าหมายของอู่ครับตอน
อยากพัฒนาอุปกรณ์ที่เราคิดทำออกมาให้มันดียิ่งขึ้นกว่านี้ครับให้อยู่แนวหน้าของประเทศไทยครับ
เจอปัญหาอุปสรรคอะไรที่คิดว่าแบบหนักหนาที่สุด
ก็เงินทุนครับ
ครับ
เงินทุนในการทดลองในการค้นหาว่าสิ่งไหนมันจะดีจะแรงจะทนให้อยู่ในการแข่งขันให้มันได้นานที่สุดครับทุกวันนี้ผมมองว่า ผลงานที่สร้างชื่อหลักๆก็คือเทอร์โบอีกครับเทอร์โบที่ใส่แล้วก็ส่วนใหญ่ที่แรงๆเทอร์โบ PTZ หมดเลยครับ
ลูกค้าจะคิด อะไรก่อน
ก็เทอร์โบครับผม
เทอร์โบนะ
ส่วนใหญ่ในการแข่งขัน ในประเทศไทยผมลงแทบทุกรายการเลยนะครับอาจจะร้อยรายการผมอาจจะลง80เลยผมก็ จะบอกว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดผมก็ทำวันนี้ให้ดีกว่าพรุ่งนี้อีกงานอดิเรกตอนนี้ผมก็มีแทงสนุกครับ
รถในฝันครับพี่
Lamborghini
ครับผม
ครับผมอันนั้นรุ่นไหนต้องดูณตอนนั้นก่อนครับ
เดี๋ยวพอพร้อมเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง
ครับผมแต่ไม่รู้จะพร้อมอะไร
ครับผมถ้าขอพรได้หนึ่งข้อ
ขอว่าขอได้อีก100 ข้อได้ไหม
ฮะ
<laughs> ช่องทางการติดต่อ Facebook ปิงเทอร์โบซิ่งครับภาษาไทยครับแล้วก็เพจครับ
ครับผม
PTZ Racing Shop ครับเบอร์โทรศัพท์ 0625416982 ครับ